นี่พบพ่อหมู่แล้ว อยู่อยู่ จูงอ้ายไปส่งอยู่ที่ เด้อ
เอ็ดอีช่าง มันล่าเล่นมันว่าจกใจนะ
อืม บ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปทางไหนนี่
โว้ยทางพุ่น
โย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  โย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  โยโย โอ้ยล่องทางนี้
แม่นบ่ เฮ้ยระวังเมีมันมา นี่มาดูถ้ำมาหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ จากโจรสี่
ห้าตัว
ห้าบ่อยู่ในอยู่ใน ในขณะนี้กะกำลังเอาควายลงไป กินน้ำ จุงจุงจับดีไอ้ตกได้
เออ
อย่าเฮ็ดหยังจะล็อกจะเล็กไงฮะ เออ ควาย
เรียนลงเด้อปากกาสาย
อยู่อยู่
เปิดปากกา ตอนนี้ ระวังนะ ปากกาสา เอ๊ะ
เฮ้ย
ไปไปไป โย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 
โอ้นขาปลากระสานี่
โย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  โยโยโย
ค่อยๆมันท้องปุ้งจะมันล่มนะ โอ้แม่ม่านนะตัวนี้ก็ จองประมาณเดือนหน้าก็ได้ลูกแล้วนี่ นี่ก็แม่นึง หมู่มันจักไปทางใดหมู่มัน ค่อยๆ แหมมันคล่องนะ
มันบดเลย
นี่ก็สิมาใช้ชีวิตเลี้ยงควายหนึ่งมื้อเนาะ ในเอาควาย ลงกินน้ำ ค่อยๆ
เออ
อ้ายตกได้
อาจจะลูกควายเลยนะ
โอ้ยผมยาว
อันนี้นะอันนั้นนะ
เจ็บก้น
เขาได้โม่มัน
หมูมันอยู่พุ่นบ่
เออ
เออ นี่เนาะ มึงบ่ลองขึ้นเบิ่งบ่
มันแล่น
พาราแลน
ตอนแรกคือ ดีนะ
ค่อยๆได้มันแล่นนะ ไอ้ตกได้ เอ้ยโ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 ย
มันน่าต้องเลย
โยโยโย
นี่ละ
อย่าแล่นได้
ลงทางนี้
ค่อยลงทางนี้ก็ได้
อ๋อมันมาแล้วเอาลงทาง
ลงลงว่ามันบ่สั้นนะ
สั่นได้
โอ้ย
เอา ไปไปไป
เอาพริก
เอา
เอ้ยเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
จุงจุงมาลงซื่อๆได้อ้ายสีนาง
มันก็เจ็บหลังเนาะ
โว้วนั่งพอดพละเจ็บ คนป้าน้องดิ <laughs> คือลิงนี่ แม่นบ่หมูควายทางน่ะ ฮะ จักโตน่ะชี้บ่
สี่ตัวห้าตัวหกตัวแปดตัวห้าตัวตัวสองตัวสี่ตัวห้าตัว
เด้อขึ้นนั่งเอียง แม่นบ่แม่นี่
แม่นี่ละ
มันบ่สนหรอก จุงไว้จุงไว้ เฮ้ย
โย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 
หยุดก่อนว่ามันอยู่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว
เอ็ดอีช่าง มันล่าเล่นมันมันตกใจนะ
อืม บ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไปทางไหนนี่
บอยทางพุ่น
โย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  โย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  โยโย โอ้ยล่างทางนี้
แม่นบ่ ฮะ ควายกับตากี้บ่ โอ้เจ็บก้นเลย แม่นบ่พิก แม่นบ่ อ้ายบ่ได้จื้อควายเจ้าของ ฮะ
มันคือยากนะ แม่
แม่นบ่ นี่พบพ่อหมู่แล้ว อยู่อยู่ จูงอ้ายไปส่งอยู่เที่ยงกันเด้ เด้อ
เอาเฮ้ย ว่าเจ้า
เนี่ยควายลงมากินน้ำบรรยากาศท้องฟ้า โอ้ควายโคตรเยอะเลย เอ้าบ่แม่นเจ้าของเทงเอามันลงไปกินน้ำไป
ขึ้นเลย
เฮ้ยระวังเมียมันมา นี่มาดูถ้ำมาหน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้ จากโจรสี่
ห้าตัว
ห้าบ่อยู่ในอยู่ใน อยู่ในพุ่นตัวนึง แม่มันบ่ตัวขาวนะ แม่นบ่
ไม่รู้
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ แม่นบ่ห้า
ห้าตัวนี่ ดูมันอ้อนแม่มัน
อยู่ในห้าเลย
นะ สี่ห้าหกตัวเขาบอกเอาใช่ไหม
แม่นมาเด้แม่นมันครบเด้ ใจเบิ่งหน้าคนกับหน้าหมาคือกันบ่
โอ้ย
<laughs> เฮ้ย โอ้ หลายเชื่อเป็นตาแพง เป็นตัวขาว ไม่แม่มันครบเลยมาไหม
ไปตรง
พริก
ไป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  ควายควายกับปีแล้ว ไม่ได้ขี้เลย
แม่นบ่แม่มันนี่
มาอาจจะฟัง